คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง จอมพลแปลกพิบูลสงคราม หรือป.พิบูลสงคราม หรือจะเรียกหลวงพิบูลสงคราม เป็นนายทหารและนักการเมืองชาวไทย ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด และหวนกลับมาอีกครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อย รวมระยะเวลา สิบสี่ ปี สิบเอ็ด เดือน เป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุด เป็นสมาชิกคณะราษฎรสายทหารบกชั้นยศน้อย เขาเป็นผู้มีบทบาทสูงตั้งแต่การปฏิวัติสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และยังมีฐานะทางการเมืองที่ดีขึ้น หลังบังคับบัญชาทหารฝ่ายรัฐบาลปราบกบฏบวรเดชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นับตั้งแต่นั้น เขาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลคณะราษฎรมาโดยตลอด โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เขาได้เป็นนายกรัฐมนตรี และเขาเริ่มแสดงความเป็นผู้นำเผด็จการมากขึ้น จนเริ่มแตกแยกกันกับคณะราษฎรสายพลเรือน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขาออกประกาศรัฐนิยมหลายข้อ เปลี่ยนชื่อจากประเทศสยามมาเป็นประเทศไทย และยกเลิกประเพณีเก่า แล้วหันมารับวัฒนธรรมตะวันตกที่มองว่าทันสมัยมากยิ่งขึ้น เขาดำเนินนโยบายเป็นพันธมิตรทางทหารกับญี่ปุ่น จนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังแพ้เสียงในสภาในร่างกฎหมายสำคัญ ประกอบกับสถานการณ์โลกขณะนั้น ญี่ปุ่นกำลังจะแพ้สงคราม หลังรัฐประหารปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เขาได้รับทาบทามกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกช่วงหนึ่ง เขาถือเป็นหนึ่งในผู้นำในการเมืองสามเส้าในช่วงนั้น แต่ไม่มีฐานกำลังที่มั่นคงของตนเอง ทำให้พยายามสร้างความชอบธรรม และพยายามเปลี่ยนรูปแบบการปกครอง มาเป็นประชาธิปไตยแบบเน้นการเลือกตั้ง โดยในขณะนั้น เขาพ่ายแพ้แข่งขันชิงอิทธิพลกับกลุ่มกษัตริย์นิยม จนต้องพ้นจากตำแหน่ง ในรัฐประหารปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นี่ก็คือประวัติโดยย่อๆของจอมพลป.ที่ได้ชื่อว่า เป็นเผด็จการทางทหารอีกคนหนึ่งของไทย และต่อไปนี้ เรื่องเล่าสาระดีจะพาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ไปพบกับประวัติของจอมพลเผด็จการที่ชื่อ แปลกพิบูลสงครามกันเลยครับ ในวัยเด็กของจอมพลป.พิบูลสงคราม มีชื่อเดิมว่า แปลกขีตสังคะ ชื่อคำว่าแปลกเนื่องจากเมื่อแรกเกิด บิดามารดาเห็นว่า หูทั้งสองข้างอยู่ต่ำกว่าตา ผิดไปจากบุคคลธรรมดา จึงให้ชื่อว่าแปลก เด็กชายแปลกขีตสังคะ ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มีบิดาชื่อนายขีดและมารดาชื่อนางสำอางในสกุลขีตสังคะ โดยบ้านเกิดเป็นเรือนแพขนาดใหญ่สองชั้นที่ปากคลองบางเขนเก่า ตรงข้ามวัดปากน้ำไม่ห่างจากศาลากลางจังหวัดนนทบุรีและวัดเขมาภิรตารามตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี โดยครอบครัวของเขาประกอบอาชีพเกษตรกรรม และทำสวนทุเรียนและสวนผลไม้ เด็กชายแปลกขีตสังคะเป็นบุตรคนที่สองในพี่น้องห้าคน พี่ชายคนโตชื่อประกิตรับราชการทหารในยศพลตรีคนที่สามเป็นหญิงชื่อเปลี่ยน คนที่สี่เป็นชายชื่อปรุง โดยคนสุดท้ายชื่อคันชิตโดยรับราชการทหารในยศพลตรี เด็กชายแปลกเข้าศึกษาครั้งแรกที่โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรีเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เมื่ออายุได้ สิบสอง ปีเขาได้เข้าเรียนในโรงเรียนนายร้อยทหารบกโดยบิดาของเขาขอร้องให้พลตรีพญาสุรเสนาช่วยนำฝากเข้าเรียนพร้อมกับพี่ชายชื่อประกิต ศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยเป็นระยะเวลา หก ปีโดยเป็นนักเรียนชั้นประถม สาม ปีนักเรียนชั้นมัธยม สาม ปี และได้เป็นนักเรียนทำการนายร้อยเมื่ออายุ สิบแปด ปีสังกัดเหล่าปืนใหญ่และได้เป็นว่าที่ร้อยตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นักเรียนทำการนายร้อยว่าที่ร้อยตรีแปลกเข้าประจำการเหล่าปืนใหญ่ที่เจ็ดพิษณุโลกและไม่นานก็ได้พบรักกับท่านละเอียดพิบูลสงครามขณะนั้นสกุลพันกระวี ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นสูงสุดเพียงคนเดียวในโรงเรียนพดุงนารีและเป็นโรงเรียนหญิงแห่งแรกของจังหวัดพิษณุโลก ไม่นานนักทั้งสองก็ทำพิธีหมั้นและพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยมีบุตรด้วยกันทั้งหมด หก คน ได้แก่พลตรีอนันต์พิบูลสงคราม พลโทประสงค์พิบูลสงคราม ร้อยเอกหญิงกีรวัฒน์ปัญญารชุน รัชนีบูรณ์ปราณีประชาชน พัชรบูรณ์เบลและนิตพิบูลสงคราม หลังการแต่งงานได้สามเดือนและเป็นนักเรียนทำการนายร้อยเหล่าปืนใหญ่ที่เจ็ดพิษณุโลกครบสองปีก็ได้รับยศเป็นร้อยตรีและย้ายเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่าทหารปืนใหญ่ตามระเบียบการศึกษาโดยพาครอบครัวตามมาด้วย การศึกษาสองปีในโรงเรียนแห่งนี้แต่ละปีประกอบไปด้วยหกเดือนแรกเรียนประจำอยู่หน้าที่ตั้งสี่เดือนถัดมาไปฝึกในสนามยิงปืนโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี อีกสองเดือนท้ายซ้อมรบในสนามต่างจังหวัด เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเหล่าทหารปืนใหญ่ก็ได้กลับต้นสังกัดประจำการที่ปืนใหญ่ที่เจ็ดพิษณุโลกแต่ไม่นานนักก็ได้ย้ายมาประจำการที่กรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ในตำแหน่งนายทหารสนิทของผู้บังคับบัญชากรมพลตรีหม่อมเจ้าปรีดีเทพพงษ์เทวกุล และในปีถัดมาได้รับยศร้อยโท วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นายร้อยโทแปลกได้เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเป็นรุ่นที่สิบ หลักสูตรการศึกษา สอง ปี โรงเรียนเสนาธิการทหารบกเป็นโรงเรียนนายทหารชั้นสูงที่มีนายทหารจำนวนมากประสงค์เข้าศึกษาต่อ แต่โรงเรียนนี้รับนักเรียนได้ประมาณรุ่นละสิบนาย และนักเรียนที่สอบได้ที่หนึ่งของรุ่น จะได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาวิชาการเพิ่มเติมที่ต่างประเทศ ในรุ่นของนายร้อยโทแปลกมีผู้สอบไล่ผ่านในปีที่สองเพียงเจ็ดนาย และนายร้อยโทแปลกสอบไล่ได้เป็นลำดับที่หนึ่งของรุ่นในปีสุดท้ายนี้ เมื่อจบการศึกษานายร้อยโทแปลกได้ย้ายไปประจำการกรมยุทธศาสตร์ทหารบก และปีถัดมาได้เดินทางไปศึกษาวิชาทหารปืนใหญ่ต่อที่ประเทศฝรั่งเศส โดยเดินทางไปลำเรือเดียวกันกับนายร้อยตรีทัศนีมิตรภักดี ซึ่งเป็นนายทหารม้าได้รับทุนไปศึกษาต่อประเทศฝรั่งเศสเช่นกัน การศึกษาในประเทศฝรั่งเศสประมาณสามปีนั้น นายร้อยโทแปลกเริ่มต้นด้วยแปดเดือนแรกเรียนภาษาฝรั่งเศสกับครอบครัวนายโมเรล เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จึงศึกษาวิชาคำนวณที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนในกรุงปารีส และเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเติม หลังจากนั้นได้เข้าประจำกรมทหารปืนใหญ่ที่เมืองฟงแตนโบ สำเร็จการศึกษาและได้รับประกาศนียบัตร ต่อมาแปลกในยศร้อยเอกได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิบูลสงคราม เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พันตรีหลวงพิบูลสงครามเป็นหนึ่งคณะนายทหารผู้ร่วมก่อการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยเป็นนายทหารปืนใหญ่รุ่นน้องของพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาสองปีที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกและเป็นสมาชิกคณะราษฎรยุคก่อตั้งซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดคนตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสโดยถือเป็นผู้นำของคณะทหารบกชั้นผู้น้อยซึ่งก่อนหน้านั้นระหว่างมีการประชุมครั้งแรกของคณะราษฎรที่ยาวนานติดต่อกันสี่คืนห้าวันที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยโทแปลกที่สมาชิกคณะราษฎรคนอื่นๆเรียกว่ากัปตันและยกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มได้เสนอว่า หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วให้สำเร็จโทษพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์แต่ทางนายปรีดีพนมยงค์ผู้นำคณะราษฎรฝ่ายพลเรือนได้คัดค้านโดยยกเหตุผลว่า หากกระทำเช่นนั้นแล้วจะทำให้เกิดความวุ่นวายและความรุนแรงขึ้นทั่วประเทศเหมือนเช่นการปฏิวัติรัสเซียและการปฏิวัติแห่งอังกฤษ หลังจากจบการศึกษาในฝรั่งเศสนายร้อยโทแปลกได้กลับมารับราชการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นายร้อยโทแปลกได้เดินทางกลับเข้าประเทศไทยและเข้าประจำสังกัดเดิมและได้รับเลื่อนยศเป็นร้อยเอก ในปีถัดมาย้ายไปดำรงตำแหน่งหัวหน้ากองตรวจอากาศสำหรับใช้ทดลองกรมจเรทหารปืนใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ เจ็ดสิบห้า พันตรีหลวงพิบูลสงครามได้เข้าร่วมกับคณะราษฎรในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยเป็นกำลังสำคัญในสายทหารบก และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาได้เลื่อนยศเป็นพันเอกและดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบกครั้นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เขาได้เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาโดยการลงมติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในช่วงที่ดำรงตำแหน่งก็ได้เลื่อนยศเป็นพลตรี และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ภายหลังจากที่กองทัพไทยมีชัยชนะต่ออินโดจีนในฝรั่งเศสคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ได้ประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศจอมพลจอมพลเรือจอมพลอากาศแก่พลตรีหลวงพิบูลสงคราม ในเวลาต่อมาเมื่อรัฐบาลจะยกเลิกบรรดาศักดิ์ไทยหลวงพิบูลสงครามในฐานะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีชุดที่เก้าจึงลาออกจากบรรดาศักดิ์โดยหลวงพิบูลสงครามเลือกใช้ราชทินนามเป็นนามสกุลใช้ว่าจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ต่อมาหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วจอมพลป.เริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นแกนนำในการรัฐประหาร ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และเป็นผู้บัญชาการกองกำลังผสมในการปราบกบฏววรเดชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จนได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและนายกรัฐมนตรีไทยในเวลาต่อมา การได้มาซึ่งอำนาจของจอมพลป.พิบูลสงคราม การประชุมครั้งสุดท้ายในประเทศไทยก่อนที่จะลงมือจริงไม่กี่วัน พันเอกพระยาทรงสุรเดชซึ่งเป็นคนวางแผนการทั้งหมดนัดประชุมที่ร้านกาแฟของเจ้าจีนแห่งหนึ่งเพื่ออธิบายแผนการปฏิวัติ เมื่ออธิบายเสร็จแล้วก็สอบถามที่ประชุมว่าใครมีแผนที่ดีกว่านี้ไหม หลวงพิบูลสงครามไม่ออกความเห็นแต่กลับสอบถามว่าแล้วใต้เท้ามีแผนสองไหมแล้วพระยาทรงสุรเดชก็ตอบว่า มีสิแต่ผมไม่บอกคุณหรอกแค่ออกความเห็นคุณยังไม่มีปัญญาเลยคุณบัดซบแบบนี้ผมจะบอกคุณได้ยังไง หลังเลิกประชุมหลวงพิบูลสงครามก็เอ่ยกับนายทวีบุญยเกตซึ่งเป็นอีกคนเข้าร่วมประชุมไว้ว่า ไอ้พระยาทรงกับผมนี้จะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วซึ่งในส่วนนี้ได้พัฒนากลายมาเป็นความขัดแย้งกันระหว่างหลวงพิบูลสงครามกับพระยาทรงสุรเดชในเวลาต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีกบฏพระยาทรงสุรเดชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นับตั้งแต่จอมพลป.พิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้มีนโยบายในการสร้างชาติซึ่งมีแนวโน้มเป็นลัทธิชาตินิยมเช่นออกกฎหมายคุ้มครองอุตสาหกรรมภายในประเทศมีการสงวนอาชีพบางอย่างไว้ให้เฉพาะคนไทยและปลูกฝังให้ประชาชนนิยมใช้สินค้าไทยด้วยคำขวัญที่ว่า ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ รัฐบาลจอมพลป.ได้เปลี่ยนแปลงประเพณีและวัฒนธรรมบางอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองและให้เกิดความทันสมัยเช่นประกาศให้ข้าราชการเลิกนุ่งผ้าม่วงเลิกสวมเสื้อราชปะแตน และให้นุ่งกางเกงขายาวแทน มีการยกเลิกบรรดาศักดิ์และยศข้าราชการพลเรือน มีการเปลี่ยนแปลงชื่อจากประเทศสยามเป็นประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันที่ หนึ่ง เมษายนตามโบราณประเพณีราชวงศ์จักรีเป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปีเพื่อให้สอดคล้องกับหลักโลกตะวันตกโดยเริ่มเปลี่ยนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทำให้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ประเทศไทยมีเพียง เก้า เดือนมีการสร้างชาติด้วยวัฒนธรรมใหม่ โดยจัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เพื่อจัดระเบียบการดำเนินชีวิตของคนไทยให้เป็นแบบอารยประเทศโดยประกาศรัฐนิยมฉบับต่างๆอาทิ สั่งห้ามประชาชนกินหมากโดยเด็ดขาด ให้ผู้หญิงเลิกนุ่งโจงกระเบนเปลี่ยนมานุ่งผ้าถุงแทน ให้สวมหมวกสวมรองเท้าไม่ส่งเสริมศิลปะและดนตรีไทยเดิม แต่ส่งเสริมดนตรีสากลและยังมีอื่นๆอีกมากมายโดยมีคำขวัญในสมัยนั้นว่า มาลานำไทยสู่มหาอำนาจหากผู้หญิงคนใดไม่ใส่หมวกจะถูกตำรวจจับและปรับ และยังวางระเบียบการใช้คำแทนชื่อเป็นมาตรฐานเช่นฉัน ท่านเรา มีคำสั่งให้ข้าราชการกล่าวคำว่าสวัสดีในโอกาสแรกที่พบกัน และมีการตัดตัวอักษรที่ออกเสียงซ้ำกันจึงมีการเปลี่ยนแปลงการสะกดคำมากมายในสมัยนั้น เมื่อจอมพลป.พิบูลสงครามหลุดจากอำนาจหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติ รัฐนิยมก็ถูกยกเลิกโดยปริยายอักขระวิธีภาษาไทยได้กลับมาใช้แบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ดีวัฒนธรรมที่สังคมไทยเริ่มรับมาจากตะวันตกหลายรูปแบบในขณะนั้นยังคงอยู่ต่อมา แม้ว่าจะไม่มีการบังคับใช้ตามรัฐนิยมอีกต่อไปและได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยสมัยใหม่ไปแล้ว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดสงครามอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสจากปัญหาเรื่องการใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดนซึ่งอยู่ในครอบครองของฝรั่งเศสมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าโดยฝรั่งเศสไม่ยอมตกลงเรื่องการใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นเขตแดน ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝรั่งเศสส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่เมืองนครพนมการรบระหว่างฝรั่งเศสกับไทยจึงเริ่มขึ้นฝรั่งเศสโจมตีไทยทางอรัญญประเทศรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามส่งทหารไทยเข้าไปในอินโดจีนทางด้านเขมรแต่ในที่สุดญี่ปุ่นเสนอตัวเข้าไกล่เกลี่ยจนมีการส่งผู้แทนไปลงนามอนุสัญญาโตเกียวเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ในครั้งนั้นไทยได้ดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงคืนรวมทั้งทางใต้ของปากเซคือแขวงจำปาสัก และดินแดนในเขมรที่เสียให้ฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กลับคืนมาด้วย และในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาได้เป็นผู้วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานระลึกถึงชัยชนะของไทยต่อฝรั่งเศส และหนึ่งปีต่อมา จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้กระทำพิธีเปิด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลังจากกรณีพิพาทอินโดจีน จอมพลป.ได้ประกาศให้ประเทศไทยดำรงสถานะเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด จนกระทั่งญี่ปุ่นทำการยกพลขึ้นบกเพื่อขอผ่านทางไปโจมตีพม่าและมาเลเซีย จอมพลป.ในฐานะนายกรัฐมนตรีไทยต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการประคับประคองประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตจึงประกาศเป็นพันธมิตรกับประเทศญี่ปุ่นและเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะทั้งนี้มีการบอกเล่ากันว่า เขาขอพระราชทานยศจอมพลให้กับตนเองเพราะเขาต้องการมีอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ ในระหว่างสงครามจอมพลป.พิบูลสงครามได้ทำการตกลงช่วยเหลือญี่ปุ่นด้านการรบ เพราะหวังว่าจะได้ดินแดนเพิ่มเติมเข้ามาครอบครองโดยประเทศไทยได้รับจังหวัดมาลัย อีกทั้งได้ส่งกองทัพพายัพเข้าดินแดนบางส่วนของพม่า จัดตั้งสหรัฐไทยเดิม หลังสงครามถูกไต่สวนในฐานะอาชญากรสงครามอยู่ระยะหนึ่ง ตามพระราชบัญญัติอาชญากรรมสงครามที่รัฐบาลไทยประกาศใช้เป็นกฎหมายหลังสงครามโลกโดยมีผู้วิเคราะห์ว่าส่วนหนึ่งเพื่อไม่ให้ต้องส่งตัวผู้นำรัฐบาลและนายทหารไทยในยุคนั้น ไปให้ศาลอาชญากรรมสงครามระหว่างประเทศที่สัมพันธมิตรตั้งขึ้นที่กรุงโตเกียวและเนิร์นแบร์กพิพากษาคดีแต่ให้ศาลไทยเป็นผู้พิพากษาแทนซึ่งเป็นผลดีต่อชีวิตของอาชญากรรมสงครามเหล่านี้ที่เป็นคนไทยให้รอดพ้นจากโทษประหารชีวิตทั้งหมด อย่างไรก็ดี ศาลไทยพิจารณาเห็นว่า กฎหมายย่อมไม่มีผลย้อนหลังจึงปล่อยตัวเป็นอิสระ หลังจากนั้นก็ได้ประกาศยุติบทบาททั้งหมดทางการเมืองกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่บ้านที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี โดยปลูกผักต่างๆเพื่อเลี้ยงชีพอดมื้อกินมื้อโดยจอมพลแปลกพิบูลสงครามได้ถูกให้ออกจากประจำการเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ความผกผันทางการเมืองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จอมพลป.ก็ได้หวนกลับมาคืนสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งจากการทำรัฐประหาร ซึ่งการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในคราวนี้ เขาได้ดำรงตำแหน่งยาวนานถึง เก้า ปี ผ่านวิกฤตและเหตุการณ์กบฏจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้ง เช่นกบฏเสนาธิการ กบฏวังหลวง กบฏแมนฮัตตัน รวมทั้งยังเคยยึดอำนาจตัวเองด้วยจึงได้รับฉายาในช่วงที่ยังไม่หลุดจากอำนาจว่าโจโฉนายกตลอดกาล จอมพลป.ได้รับอีกฉายาหนึ่งว่าจอมพลกระดูกเหล็ก เพราะมีชีวิตทางการเมืองอย่างเหลือเชื่อโดยถูกลอบสังหารมาแล้วถึงสามครั้ง แต่ก็รอดชีวิตมาได้ทุกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเหตุการณ์กบฏแมนฮัตตันในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่เขาถูกจี้ลงเรือศรีอยุธยาถูกทิ้งระเบิดผ่านเตียงที่เคยนอนอยู่อย่างเฉียดฉิว ทั้งที่เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมายนับร้อย หลังจากจอมพลป.รัฐประหารในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เขาได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และกลับไปใช้รัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเป็นการลดอำนาจพระมหากษัตริย์ พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ทรงบันทึกปฏิกิริยาของพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชว่าท่านกริ้วมากทรงตำหนิหลวงพิบูลอย่างแรงหลายคำ ท่านว่าฉันไม่พอใจมากที่คุณหลวงทำเช่นนี้ต่อมาทรงพยายามเจรจาต่อรองกับรัฐบาลขอให้เพิ่มเติมพระราชอำนาจบางอย่างเช่นให้ทรงเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระองค์ขัดแย้งกับรัฐบาลเรื่องพระราชบัญญัติจำกัดการถือครองที่ดินทรงชะลอการลงพระปรมาภิไธยแต่สุดท้ายก็ผ่านเป็นกฎหมายต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จอมพลป.ได้จัดให้พระองค์และสมเด็จพระบรมราชินีเสด็จเยือนภาคอีสานโดยทางรถไฟ ผลปรากฏชัดว่าพระองค์เป็นที่นิยมของประชาชนจำนวนมากดังนั้นจอมพลป.จึงได้ตัดงบประมาณในการเสด็จครั้งต่อไป เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมีพระราชดำรัสวิจารณ์กองทัพที่เข้ามามีบทบาททางการเมือง ซึ่งก็น่าจะหมายถึงจอมพลป.นับเป็นการฉีกประเพณีพระมหากษัตริย์ที่ทรงไม่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองมานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขั้วอำนาจจอมพลป.และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์พยายามชักชวนปรีดีพนมยงค์กลับประเทศ เพื่อต่อสู้คดีสวรรคตอีกเพื่อช่วยคานอำนาจกับขั้วอำนาจของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และศักดินาที่มีอำนาจเพิ่มขึ้นในเวลานั้น ด้านรัฐบาลสหรัฐเตือนจอมพลป.ว่า จะทำให้เกิดความวุ่นวาย สุดท้ายจึงไม่ได้ดำเนินการ เหตุการณ์ที่น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายคือการรื้อฟื้นคดีสวรรคตรแปดและแผนนำปรีดีพนมยงค์กลับประเทศตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระองค์และกลุ่มกษัตริย์นิยมเคลื่อนไหวเตรียมรัฐประหารมีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรว่า พระองค์ทรงพระราชทานเงินสนับสนุนแก่พรรคประชาธิปัตย์ราวๆ เจ็ดแสน บาทและมีรายงานว่าพระองค์เสด็จไปบ้านพักของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชในยามวิกาลอย่างลับๆอยู่เสมอ ในโอกาสฉลองกึ่งพุทธกาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อย รัฐบาลได้กราบบังคมทูลเชิญพระมหากษัตริย์เสด็จมาทรงเป็นประธานซึ่งก็ทรงตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแต่ครั้งถึงวันงานทรงพระประชวรปัจจุบันทันด่วนทำให้นายกรัฐมนตรีตัดสินใจเป็นประธานเปิดพิธีเอง ในเดือนสิงหาคมปีดังกล่าวจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้บัญชาการทหารบก ออกมาโจมตีรัฐบาลของจอมพลแปลกว่าละเมิดพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งข่าวการระหองระแหงระหว่างพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและรัฐบาลดังกล่าวทำให้สาธารณะเริ่มไม่วางใจรัฐบาลมากขึ้น เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จอมพลแปลกขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อขอให้สนับสนุนรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเตือนจอมพลแปลกว่า ขอให้ลาออกตำแหน่งเสียเพื่อไม่ให้เกิดการรัฐประหารแต่จอมพลแปลกปฏิเสธ และแล้วเย็นวันดังกล่าว จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จึงยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลทันที และสองชั่วโมงหลังจากการประกาศยึดอำนาจ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร และได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เป็นผู้รักษาพระนครฝ่ายทหาร โดยไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ จอมพลป.พิบูลสงคราม หลบหนีไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวกับผู้ติดตามเพียงสองคนอย่างหวุดหวิด โดยผ่านไปทางประเทศกัมพูชา ก่อนจะลี้ภัยทางการเมืองที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งที่นั่นครอบครัวของเขาได้รับการต้อนรับอย่างดี ทั้งนี้เพราะทางรัฐบาลญี่ปุ่นถือว่า พิบูลสงครามเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อประเทศญี่ปุ่น เคยยินยอมให้ทหารญี่ปุ่นผ่านเข้าประเทศไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วยดี ไม่ต้องมีการสู้รบยืดเยื้อ อันรังแต่จะทำให้มีความสูญเสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งท่านก็ได้พำนักอยู่ที่นั่นจนตราบถึงแก่อสัญกรรม จอมพลป.พิบูลสงครามถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านพักส่วนตัว ชานกรุงโตเกียว สิริอายุ หกสิบเจ็ด ปี โดยก่อนตายยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนปกติ ยังรับประทานอาหารมื้อเที่ยงพร้อมกับครอบครัวและคนสนิทได้เหมือนปกติ แต่ทว่าเมื่อถึงเวลาเย็นก็ได้ทรุดลงและถึงแก่ความตายอย่างกระทันหัน ซึ่งในเรื่องนี้บางส่วนเชื่อกันว่าเป็นการลอบวางยาพิษ ทั้งนี้เนื่องจากก่อนหน้านั้น จอมพลป.ได้เริ่มสานสัมพันธ์กับปรีดีพนมยงค์อดีตนายกรัฐมนตรีทางจดหมาย โดยมีผู้อาสาเดินจดหมายให้ และใช้รหัสลับแทนชื่อในการติดต่อกัน ร่างของจอมพลป.ได้มีพิธีฌาปนกิจขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่จะมีการนำอัฐิกลับคืนสู่ประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนในปีเดียวกัน โดยมีพิธีรับอย่างสมเกียรติจากทั้งสามเหล่าทัพ